ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนนะฮะ คนน้อยฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน เป็นไงบ้าง ปกติเนี่ย ที่จอดรถเนี่ย คนจะเยอะมาก เอกลักษณ์ของบางแสนเนี่ย ขายเสื้อผ้า ชายทะเล เป็นน้ำทะเล โอ้ยแต่ลมค่อนข้างจะแรงฮะ เดี๋ยวไปดูน้ำทะเลกัน โอ้ย ลมแรงมากเลย เนี่ย เสน่ห์ของบางแสนก็คือเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยฮะ นักท่องเที่ยวน่าจะยังไม่มานะ เพราะว่ายังอยู่เช้าอยู่นะ เนี่ยเก้าอี้ ให้นักท่องเที่ยวเช่าเล่น เดี๋ยวเราไปดู น้ำทะเล ว่าจะลมค่อนข้างจะแรงมากเลย ไม่น่าจะเล่นได้ โอ้โหคลื่นน่ากลัวมากฮะ โอ้ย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  เนี่ย คลื่นแรงมากเลยฮะ ก็จะมีเรือบานาน่าโบ๊ทฮะที่ หรือเรือกล้วยเนี่ยเสน่ห์ของ บางแสน ให้นักท่องเที่ยวขี่ แต่ลมแรงมากฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นฮะเดี๋ยวเราจะแวะซื้อของกินกันฮะ ยำ ไข่แมงดาแล้วก็ยำหอยฮะ ไป let's go ลมแรงไม่แรงก็ดูต้นมะพร้าวเอาแล้วกัน ไปว่อนเลยฮะ ไปเดี๋ยวทริปนี้เราก็คือไปพัทยาก็แวะ ทางฮะ อ่างศิลาไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วก็มาเขาสามมุกฮะแล้วก็มาที่บางแสนฮะ เดี๋ยวดูว่า ก่อนถึงพัทยาเราจะ เที่ยวที่ไหนกันนะไป let's go ครับ